แต่ว่ามันคอยลงแต่ว่าเสียงแหลมเสียงหยังไปนำหมด
ไปทั้งแนมหายแล้วพวกไปทางไหนวะหน้าทางไหนมันก็ดังแง่ทางหลังมัน
ครับตั้งแต่อยู่ข้างหลังก็ยังดังแห้ง
น้อย
เออ
ดังชัด
ก็มัน
เพราะฉะนั้นว่า
ลำโพงใส่ตู้วะ
ของผมนี่ก็เลยว่า เป็นอย่างยังคอยว่าเฮ็ดเสียงกลางสามดอกคือไขว่กันอยู่จังซี่ คนอยู่ตรงหน้าตรงเป๊ะเดสิฟังแต่ดอก
ดอกกลาง
กลางครับ
อ่า
ซุ่มอยู่ทางโน้นก็ฟังดอกนี้
ซ้ายขวาออก
ซุ่มนี่อยู่ทาง
อืม
เพราะฉะนั้นว่าตรงนี้ก็คือ แบบ ก็เคยได้ยินไอ้อะไรอุบลสายันซาวเนาะ
อืม
มินิจิบจิบเพิ่นน่ะสเปคของเพิ่นเนี่ยมินิจิบจิบก็คือข้างละตู้เดียว เบียดจะเป็นรุ่นไหนก็ได้แต่ว่าต้อง4 บาท
อืม
21 นิ้วก็สั่ง
อืม
ออเดอร์8ก็สั่ง เทอร์โบก็สั่งเจ็ด21 นิ้ว18 นิ้วนี่จะต้อง4 ปากสเปคเขา เพราะฉะนั้นว่าพอว่างลงไปขางละตู้ปั๊บเนี่ยคนอยู่ซ้ายก็ได้ยินขวาคนอยู่ขวาก็ได้ยินซ้ายแล้วก็ดังไกลนำ
อาจารย์มันก็ใส่ของโยม อาจารย์
อยู่สาแก้ว พระยังนะ
สัตว์ปักสักแก้วสักคำเลย
ลืมชื่อแล้ว
วัด
สาแก้วว่า ไอ้วัดนี่จำบ่ได้จำได้พวกรถแห่ตามมีก็
ว่าด่วนหรือ
วัดรถแห่ตามีพระเพื่อนก็ไม่อัน
ก็มีพระเพิ่น
อ๋อ
บ่แม่นครับ
วัดมีของเจียง
ก็
แล้วก็วัดอะไรตะ
เอ้
วัด
จั่ว ดู
อยู่ข้าง
ปัญญาซ่อม ปัญญาซ่อม
วัดเดซอม
อ๋อ
เอายาซ่อมอ๋อต้องหา
ตู้เบียดกับไส้รุ่นนี้
ยาซ่อมต้องหาของ
ตู้เบียดกับไส้ของผม
ยิงยงยอดโบราณเขาอย่าง
ที่ว่าไอ้ซีรีพอนได้เป็น
สิริพรดิ
ที่ว่าอีสานอาจารย์
ไปเป็นลูกศิษย์เพิ่นน่ะ
เออ
และที่ว่ายิงยงก็ยัง
ครับ
สิริพรยิ่งยงย้อนแล้ว
จะเอาไปจากนี่แหละ แต่ว่าเขายังบ่ทันได้เสนอดอกเบี้ยเพิ่นเนาะ
แม่นครับนั่นเป็นแบบ
เราลืมไปเนาะ
นั่นก็ครับ
แต่ยังว่าแหละโควิดเสนอไปแต่บ่มีไผสะดวก
นี่ก็ว่าไปเห็น
ครับ
ผมมีรอบตีกับติดตีขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ต่อจากต้นคลิปนะครับ เสียงกลาง สวยงามครับ ก็มื้อนี้สิมาคุย ต่อให้แฟนคลับได้ฟังกันครับผู้ที่ใส่ line array ของเฮา คนแรกคือผู้ใดนะครับ มาคุยให้แฟนคลับได้ฟัง จากต้นคลิปที่เฮียคุยไปว่าเหตุผลที่ว่า เฮ็ด line array ขึ้นมา สามป่าควยกันนี่สาเหตุหยังก็ ฮู้กันแล้วเนาะครับว่าเป็นจั่งใด ส่วนผู้ที่ ใส่ตู้อเมเจอร์ตู้ line array รายแรกคนแรกเลยนะครับ คือ ไหมไทยนะครับ ไหมไทยปีนั้นซึ่งแยกออกมาจากเสียงอีสาน มาตั้งวง พอดีกับ เฮียเราเริ่ม ผลิต ตู้ line array ขึ้นมานะครับ ออกแบบแล้ว เป็นรุ่นแรกๆเลย ซึ่งใส่ดอกของ P120/100 120130/100นะครับ ที่ใส่แต่ว่าเป็นแม่เหล็กธรรมดาใหญ่หนักนะครับรุ่นนั้นหนัก สร้างประกอบจนมือแตกคุณนะครับ เพราะว่าเครื่องมือก็ยังบ่ทันได้ สมบูรณ์คือซุมื้อนี้นะครับ ดอกด้านข้างก็ประกอบยากนะครับเพราะว่าแม่เหล็กใหญ่แม่เหล็กบาดมือหมดแล้วครับ แต่ว่าซุมื้อนี้โอเคแล้วแล้วก็ใส่แม่เหล็กเป็นแม่เหล็กนีโอ ดอก450นี่ นำเสียงตัวเดียวกันครับ กับ120130/100นี่ ไหมไทย เป็นเจ้าแรกที่เอาไปใส่ นะครับรุ่นแรกจะบ่มีขอบเหล็ก ขอบเหล็กหน้าหลังบ่มีมีแต่ขอบแฝน แล้วก็ ซึ่ง ก็ขอขอบคุณครูเปียกนะครับเป็น เครื่องเช่า อยู่ในเขตอำเภอปะไทยเฮานี่นะครับ ที่ เป็นคน เอาไปเป็นเจ้าแรกคือกันนะครับเจ้าไอเป็นล็อตเดียวกันนะครับ กับไหมไทยนะครับ เป็นล็อตเดียวกันเป็นเครื่องเช่า ในอำเภอปะไทยแล้วผู้ที่ ถือว่าเป็นหน่วยกล้าตายนะครับที่ใส่ตู้ line array ของเมเจอร์เป็นเจ้าแรกๆ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆที่เป็นหน่วยกล้าตายก็ประสบผลสำเร็จครับที่เพิ่นเอาไปใส่งาน มุมนี้ครับรู้สึกว่ามันจะมืด นี่แดดแห้งครับ ข้างนอกก็เริ่มโรงงานนะครับช่วงนี้ ซึ่งครูเปียกกับไหมไทยเนี่ยครับรู้สึกว่าตอนนี้เราก็เห็นรถแห่นะครับครูเปียก รถแห่โบราณแมนนะครับ รถแห่โบราณแมน ซึ่งเฮ็ดเวทีเครื่องเสียงพร้อมนะครับ ไหมไทยนี่รู้สึกว่าจะเป็นล็อตที่ 2 นะครับ ที่เอาไปใส่ ล็อตแรกอะ ตู้มันก็ผุพังไปนะครับ หลายปีแล้ว รุ่นแรกเลย อ๋อ มันน่าจะอยู่หว่าง 10 ปีแล้วมั้งครับ 10 กว่าปีพุ้นละวะ ไหมไทยเอาไปออก ที่ว่าไหมไทยออกจากเสียงอีสานมาทีแรกนะครับ ก็บ่รู้ว่าจักปีนะครับ จำบ่ได้ ก็แฟนคลับผู้ใดฮู้ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ ที่ไหมไทยออกจากเสียงอีสานมาตั้งวงเองครับ ครั้งแรก ผมก็จำบ่ได้ พ.ศ. ใด ถือว่าหลายปีครับ เป็นตู้ line array เกิดพร้อมกันกับไหมไทยยุคใหม่นะครับ ไหมไทยใจตะวัน ไหมไทยหัวใจศิลป์ เกิดขึ้นมาพร้อมกันกับไหม ดังขึ้นมาพร้อมกันกับไหมไทยเลยนะครับ ตู้ line array ของอเมเจอร์เฮานะครับ ดังพร้อมกันกับไหมไทยเลย ไหมไทยก็ออกจากเสียงอีสานมาก็ดังเปรี้ยงเลยครับ ตู้ line array เฮาก็ขึ้นมาดังเปรี้ยงคือกันครับ ขึ้นมาพร้อมกันเลยกับไหมไทย ยุค line array ยุคแรกเลยครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับเด้อที่เข้ามาชมช่องของเฮานะครับ ฮู้กันแล้วนะครับว่าคนแรกที่ใส่ตู้ line array ของอเมเจอร์เป็นผู้ใด คือไหมไทย ไหมไทยหัวใจศิลป์หรือไหมไทยใจตะวันนี่นะครับ แล้วก็อาจารย์เปียกนะครับ ที่อยู่เขตอำเภอประทายนี่นะ ชื่อเพิ่นว่าเบสมิวสิก คือจั่งใดนี่นะครับ ชื่อไอ้นั่นเพิ่นนะ ก็จำบ่ได้นะครับ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเวทีเครื่องเช่านะครับ ครับ ฝากแฟนคลับนะครับเด้อ เข้ามาติดตาม เข้ามาชมคลิป เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม